สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> เบาๆ เดี๋ยวเขาเจ้าสิได้ยินนำ ยับเข้ามา ยับเข้ามา มื้อนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆ มาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือก็เห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป และอย่าลืมเข้าไปติดตามเพจพี่เป้ชาแนลด้วยนะคะ หน้าตาเพจพี่เป้ชาแนลเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เข้าไปแล้วอย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะ ถ้าเราไม่ได้เจอกันใน YouTube เราจะได้เจอกันที่เพจนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะหาว่าพี่เป้บ่บอกเด้อ มื้อนี้นะคะพี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆ ของเพื่อนบ้านลาวพัฒนาประจำวันที่ 6 มกราคม 2567 มาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน ซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมา ตุย ตุยกันละเนระนาด เลข 5 ผู้ชาย ให้ว่าเด่น ให้ว่าพื้นเนี่ยเถอะจักหน่อย ออกล้ำไปล้ำมา ออกมันแต่เลขเก่า บ่แม่นว่าวันจันทร์สิออกเลขเก่าอีกนะ บ่แม่นว่า 5665 สิขลาดมาอีกนะ โพดแล้ว ก็เข้าใจ ถือว่าให้อภัยอันคนหมุน ถือว่าให้อภัยคนหมุนเด้อ เพราะว่ายังปีใหม่อยู่ ยังแบบว่า ยังแห้งอยู่ ยังแบบสติสตังค์ยังบ่ได้กลับคืนมาแบบนี้นะ ถือว่าวันจันทร์นี่ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี วันแบบ วันดีมีชัย จักสิว่าวันหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้วเนาะ กะหลายๆ คนกับเฮ็ดงานกันแล้วเนาะค่ะ อย่างหมู่เฮาเจ้าข้อยนี่กะเฮ็ดงานคือกัน งานนั่นเป็นครูคณิตศาสตร์พุ้นเด้ บ่ได้เป็นงานธรรมดาเด้ งานคณิตศาสตร์แบบ ตั้งแต่เฒ่ามานี่ ตั้งแต่เฒ่ามานี่คิดแต่เลขเนาะพี่น้องเนาะ ตอนน้อยๆ คือบ่มักหวา เวลาวิชาคณิตศาสตร์มาเทื่อใดนั่น พออยากมุดโต๊ะ พออยากมุดอยู่ใต้โต๊ะ บัดหาเฒ่ามาเดี๋ยวคิดแต่เลข อันกะซ่างเด้อ อันวันจันทร์นี่ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนกับตัวเลขโตแดงจึ่งขึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ไปตามสูตรและแบบความน่าจะเป็นเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไป สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 6 มกราคม 2568 6 มกราคม 2568 พอแบบว่า อันปี 67 68 นี่ ก็ยังเป็นอย่างที่แบบว่า มันยังติดปากพูดเป็น 67 อยู่นะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไป วันจันทร์นี่นะคะ เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 40 42 48 เอ้ย 43 ก่อนดิ ไป 48 เร็วแท้ 40 42 43 45 48 และ 49 40 42 45 48 และ 49 เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 รูดคือรอด หรือว่ารูดคือร่วง เอ้า อยู่ที่ดวงเฮาเลยแหละพี่น้อง หมานไผหมานมันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเข้าไปเจอกันในเพจพี่เป้ชาแนลนะจ๊ะทุกคน เราจะได้เจอกันแบบสวยๆ เฮงๆ ปังๆ หน้าเพจเป็นแบบนี้นะ รักกันชอบกันตามกันไปนะคะทุกคนค่ะ ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สั้นๆ เด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย